พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆ นะคะ วันนี้ก็ เห็นคุณตีปุนบอกว่าให้ถ่ายภาพแนวนอน เขาลงวิดีโอยาว ก็เลยมาลองขึ้นไลฟ์ดู พามาชมธรรมชาติยามเช้า วันนี้อากาศสดใส พระอาทิตย์ส่องแสงตั้งแต่เช้า ชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็พาสองเสือออกมาเที่ยวชม เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านหมาจะเครียด ต้องพาหมาออกมาเดินเล่น แล้วก็มันก็จะเดินกินยอดหญ้า ซึ่งไม่เข้าใจว่าหมาที่บ้าน ข้าวก็กิน ยอดหญ้าก็กิน เขากินเพื่อถ่ายพยาธิหรืออะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็ช่วยเม้นมาบอกเลยนะคะ ว่าทำไมหมาที่บ้านตอนเช้าเวลาพาออกเดินเล่น หมาจะชอบกินยอดหญ้า ซึ่งก็เราก็ไม่เข้าใจ หรืออาจจะเป็นธรรมชาติของสัตว์ ประมาณนี้ ใครมีความรู้เม้นมาบอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบที่อรินตัวสีดำแล้วก็อลันตัวสีน้ำตาลนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ